สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจันทราเทรด ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์การเทรดที่ใช้งานได้จริง ความแตกต่างระหว่างการเทรดระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวคืออะไร กลยุทธ์ที่ได้รับความนิยมเช่น Scalping และ Swing Trade คืออะไร เราจะเลือกสไตล์การเทรดที่เหมาะกับตัวเองได้อย่างไร ถ้าคุณเข้าใจกลยุทธ์เหล่านี้ คุณจะสามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำกำไรได้ดีขึ้น ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง ความแตกต่างระหว่างการเทรดระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ก่อนอื่นเรามาเข้าใจความแตกต่างของกรอบเวลาในการเทรดกันก่อน การเทรดระยะสั้น เปิดและปิดออเดอร์ภายในไม่กี่นาทีหรือหนึ่งวัน ต้องตัดสินใจเร็ว ใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเป็นหลัก การเทรดระยะกลาง ถือออเดอร์เป็นระยะเวลาหลายวันถึงหลายสัปดาห์ ใช้แนวโน้มของตลาดให้เป็นประโยชน์ ผสมผสานการวิเคราะห์ทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐาน การลงทุนระยะยาว ถือออเดอร์นานหลายเดือนหรือหลายปี มุ่งเน้นการเติบโตของบริษัท เน้นผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ข้อที่ สอง กลยุทธ์การเทรดที่ได้รับความนิยม ต่อไปเรามาดูกลยุทธ์การเทรดที่ได้รับความนิยมกัน Scalping เปิดและปิดออเดอร์ภายในไม่กี่วินาทีหรือไม่กี่นาทีเทรดบ่อยครั้ง ใช้ประโยชน์จากความผันผวนของตลาด Day Trade ปิดออเดอร์ภายในวันเดียว การวิเคราะห์ทางเทคนิคสำคัญมาก ต้องบริหารค่าธรรมเนียมและสเปรดให้ดี Swing Trade ถือออเดอร์หลายวันถึงหลายสัปดาห์ ใช้แนวโน้มของตลาดให้เป็นประโยชน์ ใช้ทั้งการวิเคราะห์ทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐาน Position Trade ถือออเดอร์เป็นระยะเวลาหลายเดือนถึงหลายปี ไม่สนใจความผันผวนระยะสั้น ลงทุนในบริษัทหรืออุตสาหกรรมที่มีศักยภาพเติบโต เป็นยังไงบ้างครับ การเทรดมีหลายสไตล์ให้เลือก เข้าใจความแตกต่างของการเทรดแต่ละประเภทเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเองเพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไร ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องจันทราเทรด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ